สวัสดีเช้า อันสดใสครับพี่น้องสวัสดียามเช้าครับ เช้าวันนี้ เนี่ยพี่น้องครับน้ำที่ เติมไว้ให้ควาย ยุบไปครึ่งหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกน้ำเต็มเลยนะครับ เมื่อคืนฝนตกเยอะมากนะครับตกเยอะ ตกถึงขนาดได้น้ำเติมบ่อเลยนะครับโอ้ ตกได้น้ำเติมบ่อเลย เช้านี้อากาศก็เลยสดใส บรรยากาศสดชื่นนะครับ บรรยากาศสดชื่นสดใส นี่พี่น้องดูนะครับหญ้าก็เขียว นะฮะจะปล่อยวันนี้ผมจะปล่อยให้ควายกิน หญ้าเขียวชะอุ่มเลยครับ จะปล่อยให้ควายไปแทะเล็มหน่อย ไม่ได้ปล่อยมา ตั้งแต่วันที่3นะครับตั้งแต่วันที่3 10 กว่าวันแล้วนะ10 กว่าวันแล้วไม่ได้ปล่อยให้เขาได้กินหญ้าให้กินแต่ฟางกับฝุ่นข้าวโพด วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ปล่อยไปเพราะว่ามี น้องพัดนะน้องพัดลูกน้องของน้องปิยะมาอยู่ด้วย 2-3 วัน ก็ วันนี้ก็จะปล่อยไปให้กินนะกินหญ้าตรงนี้แหละ เดินไฟไว้แล้ว นะเชื่อมไฟไว้ ล้อมลวดไฟฟ้าไว้นานแล้วล่ะครับก็ ถือเป็นการให้ควายได้ไปรีแลกซ์เนาะเดี๋ยวให้พี่น้องดูเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูตอนเช้าๆ พัดตอนนี้พัดกำลัง เสียบสวิตช์ไฟอยู่นะครับเสียบปลั๊กไฟอยู่ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องชมยาวๆเลย คอกควายตอนนี้ไม่ได้ลงมุ้งนะพี่น้องมุ้งยุงไม่มีครับ ถึงแม้ฝนจะตกมาวันสองวันนี้ยุงก็ยังไม่ทันได้เกิด สีขาวกับสีดำอ่ะปัก ยุงก็ยังไม่ทันได้โตนะครับ เสียบแล้วก็แล้วเลย ฝนตกตั้งแต่ตี 4:15 น.นะครับ ตกอยู่ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ตกได้น้ำได้เนื้อเลยครับเที่ยวนี้ เรียกว่าเป็นห่าตกเป็นห่าเลยก็ว่าได้ นะตกเป็นห่าเลยเช้าขึ้นมานี่ก็จะค่อนข้างเฉอะแฉะหน่อยนะพี่น้องนะ ค่อนข้างจะเฉอะแฉะ เนี่ยครับ น้ำขังน้ำไหลลงบ่อได้น้ำเยอะเลยนะครับปีนี้ ฝนมาตั้งแต่กุมภาอย่างนี้ก็ถือว่า เอาละ ต้นผลไม้รากไม้ก็จะสดชื่น หญ้าก็จะสดชื่น